อดีตพนักงานแฉหงส์ทองตอบแบบนี้ หลังถูกถามดาราถูกจริงไหม จากกรณีที่ดาราหนุ่มชื่อดังรายหนึ่งถูกสงสัยอีกครั้ง เรื่องถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่เคยโพสต์ประกาศไป และทางด้านอดีตพนักงานหงทอง ดอท คอม ออกมาแฉว่าทั้งหมดนั้นคือการจัดฉาก และวานนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม วี ซี อี โอ ของหงทอง ดอท คอม ก็ออกมายอมรับผิดว่า คุณเอกเป็นคนที่เซตมา แต่เราก็มีคนที่ถูกจริง แต่ลูกค้าไม่เปิดเผย เราขอยอมรับผิดเรื่องของคุณเอก แต่เราไม่รู้ว่า marketing จัดมาให้เรา วียอมรับว่าวีรู้เห็นด้วย เพราะเราทำงานกันเป็นทีม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดอดีตพนักงานที่ออกมาแชร์ในรายการโหนกระแส ได้ทำช่อง TikTok พูดถึงเรื่องข้างต้น ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ก็พบว่ามีชาวเน็ตบางส่วนถามถึงดาราหนุ่มที่เคยบอกว่า ตนถูกลอตเตอรี่จากหงทองรางวัลที่หนึ่ง โดยถามกันเข้ามาว่า ถ้าไม่เอาดารา ก็ไม่เป็นจุดสังเกต ตอนที่ดาราคนนั้นได้ เราก็ว่าไม่จริง อดีตพนักงานบอกว่า ค่ะ คุณพี่ไม่ต้องคิดเสียงดังค่ะ แล้วก็มีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาคอมเมนต์ว่า ดาราถูกจริงไหม ซึ่งเธอก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ไม่บอก เอาเป็นว่าประเด็นนี้ต้องรอดาราหนุ่มออกมาชี้แจงอีกครั้งว่า เป็นแบบที่ชาวเน็ตนั้นสงสัยกันหรือไม่อย่างไรค่ะ